มึงเที่ยวไทยมาบ้านไป
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เซิ้งอีสานนะฮะ วันนี้มาดูการขยับตูดนะฮะไหวไหมฮะนี่ ผมต้องช่วยไหม
เอาไล่ต่อกันไล่ต่อ โก้เอาที่
อันนี้ดากเซิ้งอีสานแม่กำลังแล้วกำลังเซ็ต
มึงมึงมึง
จะเอาไปทาบนะฮะโอ้โห
วางลงวางลง
ออกแบบพิเศษโดยช่างสามสองครับพี่น้อง
โก้แบกแล้วกู
บายบอ
เออ
<laughs> ไปแล้วครับผมแบกแบกครับสายแบก
ว่าถึงข้างเลยเข้าไปว่าถึงข้างนี่ โก้ยกง่ายไปมึง
ไปบอเอิญเอิญ วันนี้เดี๋ยวฉันจะช่วยยกอันนี้ อ่ะ อันนี้ขยับตูดครับโอ้โห ดากท้ายบัสครับพี่น้อง สามคนนะฮะนี่ช่างหายไปคนหนึ่ง <laughs> เตอร์ถอยดิเตอร์บันไดออก นี่ครับผมจะใส่รถแล้วฮะตอนนี้ โอ้โห ถือว่าโอเค
เขาจะยึดกันวะเออยังกดได้เด้อ
นี่ครับ จัดว่าเด็ดนะครับนี่คือท้าย ของเซิ้งอีสานหน่วยสองครับพี่น้อง
เอาเสียงมัดฝุ่นวะ
ยังยกไม่ขึ้นครับ <laughs> ยกไม่ไหวยกได้อยู่แต่ไม่รู้จะเกาะอะไรตอนนี้ <laughs> ต้องหาที่เกาะก่อน ออกแบบโดยช่างอู่สามสอครับผม บ้านบุตะสมตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีครับ
หลังคาเด้อเดี๋ยวงามละเดี๋ยวมึงดึงมึง
แม่
หลอกบ่
อาจจะเป็น ท้ายบัสนะฮะแต่เป็น
โก้เอาหลอกว่าเลยโก้ หลอกตัวเขียว
ประมาณนี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากมาย พอได้ เพราะว่าคันนี้นี่สามสอโชว์ฝีมือเต็มที่เลยว่างั้น <laughs> เออ ได้เลยนะครับ นี่ฮะตะแกรงสั่งพิเศษนะฮะมาจากเยอรมัน <laughs> ตะแกรงปั๊มนะครับผม นี่ครับอาจารย์ใหญ่ เป็นไงครับอาจารย์
ครับ เต็มที่ครับเต็มที่ครับคันนี้ครับ
เต็มที่เนาะเที่ยว มีทีเด็ดอะไรบ้างคันนี้
อันนี้ก็ตู้หมุน
ตู้หมุนหมุนหมุนยังไงครับ
เปิดข้างนะครับ หมุนข้างครับหมุนข้างครับ
หมุนข้างใช่ไหม
หมุนข้างเต็มใบเลยครับ
<laughs> เอ อหมุนข้างเต็มใบเลย
ครับผม
โอ้โหอันนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จอีกสักกี่วันเนี่ยอาจารย์
ทีเด็ด ก็สิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จครับ
น่าจะน่าจะเสร็จใช่ไหมอ๋อ
เหลือเก็บรายละเอียด
โอเคนะครับมีมีคิวต่อไปมารอคิวไหม
ต่อไปก็ยังว่างอยู่
ยังว่างอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวหน่วยหน่วยหนึ่งมาลงแก้ไขต่อ
ครับผม เพราะว่าเดือนหน้าก็
<laughs> โอ้โห
เริ่มออกงานแล้วครับ
เริ่มเริ่มออกงานอ๋อใช่ใช่
เมษา น่าจะหลังหลังเมษา
เมเมษางานงานเยอะเนาะ
งานเยอะครับ
ถ้าใครมีรถอยากทำนี่ต้องทำช่วงเมษาเลยช่างว่างนะครับต้องรีบนะฮะผมถือว่าได้เวลาเหมาะนะเนี่ยไม่ค่อยมีคนมา <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ขอหุ่นเลยลูกโกเอาหลอกขึ้นไปนั่งไปขอหุ่นเลย
ครับ ตอนนี้จะเอาท้ายขึ้นนะฮะอัน
หลังคาเลย
ตัวหมุนแมคโครนี่รับน้ำหนักได้ดีไหมอาจารย์
ก็ดีครับผม
ได้ดี
สองตันสบายครับ
สองตันสบายสบายอย่างตู้กับตัวท้ายนี่มันจะประมาณกี่ตัน ถึง
ก็
ถึงตันไหม
น่าจะตันนิดๆ
หนึ่งตันนิดๆเนาะ ฉะนั้นก็หมุนสบาย
เวลาเหวี่ยงมากดน่าจะประมาณสองตัน
ๆอ๋อเวียงมาเราเราต้องทำตัวตัวรองรับพื้นไหม
ไม่น่าไม่น่าต้อง
ไม่ไม่ต้องเนาะเราสิบสิบล้อแล้วมันก็ถ่วงน้ำหนักได้อยู่ถ้าหกล้อก็อาจจะเอียงเอียงหน่อย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อโอเค
ฐานมันกว้างเลยครับ
ครับ
สิบล้อ
อืม โอเคมีครับครับมีของมาส่งเราส่งระเบิดมาหรือเปล่า
ขออนุญาตรับของก่อนครับ
<laughs> อ่านี่ช่างใหญ่ออกแบบเองครับผม ไม่มีแบบ <laughs> เพราะว่าเราก็ ดัดแปลงนะครับดูดูมาหลายๆคัน แต่อันนี้แบบ สดๆนะฮะงานดิบ
ไม่ขอเวลาได้ไหม
ยังไม่ผ่านกระบวนการทำสีนะฮะ เนี่ยครับก็จะ อ่า ใช้รอกดึงช่วยนะครับเพราะว่าเราต้องตั้งศูนย์ก่อนนะครับก็จะเชื่อมใส่ อ่าใส่บานพับนะฮะ ก็ยังยังไม่มีบานพับมารองรับ บานพับนี่ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว โอเคนะฮะ บานบานพับห้าตัวอยู่ไหมอาจารย์
อยู่ครับ
อยู่ใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้รับตู้เนาะ
ครับ ใช่ครับไม่ได้รับตู้ครับ
รับรับเฉพาะ
รับเฉพาะท้ายบัสเฉยๆครับ
ท้ายบัตรใช่ไหม อืมทำกี่วันนั่นนี่ท้ายบัตรเนี่ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
<laughs> ท้ายอย่างเดียวเนี่ยนะ โอ้โห
รายละเอียดเยอะครับ
โอ้รายละเอียดเยอะเลยโอ้จะคุ้มค่าแรงไหมนะนี่ช่างเลย <laughs> เออนี่ครับคนเมาเมายาบ้าหรือเปล่าไม่รู้ขึ้นไปเดินวน <laughs> เอออย่าเด้ออย่าโดนเด้อ ตอนนี้เอารอกมาช่วยดึงท้ายขึ้นครับพี่น้อง กำลัง จะ จัดนะครับและด้านบนก็จะมีในส่วนของ ไฟนะครับผมผมก็จะใส่ไฟ ไฟด้านบนจะเป็นไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายนิดนิดหน่อยฮะเพราะว่าตรงกลางผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่ามัน บังเสียงนะฮะใส่เยอะเสียงมันจะ อั้นนะครับอยากให้โปร่งที่สุดนะครับก็ใส่แค่ไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตู้ตู้ชุดหลังนี่ต้อง อ่าไม่ไม่ได้ขนาดเต็มนะครับ จะย่นขนาดลงมา เพื่อที่จะใส่ เหล็กหมุนนะครับถ้าเป็นขนาดเต็ม เมตรยี่สิบนี่จะใส่ไม่ได้นะครับ อ่ะเตรียมตัว นี่ครับช่างใหญ่ยืนคุมฮะพี่น้อง โอ้โห ตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ โอ้ <laughs> ตื้อถอยได้ <laughs> ทำไมให้ไม่ได้นะ อ่ามีที่เกาะอยู่ครับพี่น้อง
กระเหยียบข้าง
เป็นกำลังใจจะยกขึ้นเพื่อที่จะตั้งตั้งศูนย์นะครับ
เออ เขาไม่เหยียบทั้งอีกตัวอุ้ย
อืม
มึงก็เหยียบซื่อนี่ตัวนี้
พูดไปเหยียบตั้งกลางเลยแก
เออเหยียบเออเหยียบหันเลยเออ
แม่แท่นมันแหมเหยียบแท่นมัน
แต่เก่งนี่โอเคเนาะ
เรื่องงู
เหมือนแบบพวกพวกหุ่นยนต์อะ
กินแล้วมั้ยเนี่ย
นี่ครับมีช่างมาทำงานสามคนนี่นะ
เอาตามที่มึงจะไปดึงสูงมึงดึง
อ๋อ เอาแล้วครับเอาแล้ว ลอยแล้วครับ ก็ ใน ช่วงท้ายนะก็ประมาณนี้ด้านข้างก็จะประมาณนั้นครับผมด้านบนก็จะประมาณนู้น <laughs> เออว่ากันไปอ่ะดึงแล้วครับลอยแล้วฮะ ตั้งศูนย์ก่อน เป็นศูนย์บนนะครับถ้าในชุดของด้านล่าง ตัวล่างนี่จะ เป็นการตกแต่งแล้วก็ใส่ไฟเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นชุด ที่ว่า ใส่ลำโพงนะครับตัวนี้จะหมุนได้ฮะ แต่ด้านล่างตัวล่างเหล็กเหล็กตัวล่างนี่หมุนไม่ได้นะครับ โอเคเลยแจ๋ว อ๋อ โอเค สวยงาม ตามท้องร่อง <laughs> นี่ครับในช่วงของชุดบนนะครับในช่วงของตัวล่างสามช่องโปร่งๆนี่ก็จะ ตกแต่งทำลายนะครับแล้วก็ใส่ พวกไฟเลี้ยวนะฮะ และที่สำคัญนะครับท่านออกแบบรถแห่อย่าลืมนะฮะ เวลารถติดนะครับรถแห่มีติดแน่นอนฮะ อย่าลืมเจาะรูนะครับเอาไว้ให้ มี มีโซ่หรืออะไรไป เกาะตะขอนะครับตะขอที่คัสซีเพื่อที่จะ ลากรถติดนะไม่งั้น มียุบแน่นอนนะเพราะเจอกันเยอะนะ ทำแล้วลืม ทำที่เวลารถติดนะฮะรถติดเราต้องจะมีไว้ service นะครับ
โก้วางลงอยู่ในมันโก้ วางลงยังไงนะ
อ่าตอนนี้กำลังหาตำแหน่งครับผม <coughs> ตำแหน่งให้โอเคก็จะ
อีก พ่อพ่อดึงเข้าไปดึงซ้ายเข้าไปพ่อดึงมัน
นี่ครับ แปะเลย
วางอีกเว้ยสูงวะ ข้างคุณอยากสูงวะ
อันนี้เชื่อมติดเลยป่ะอาจารย์ อืม หาตำแหน่งก่อน
เที่ยวไปโกะ
อืมพอเชื่อมติดเลยก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าบานพับห้าห้าบานนะครับผม เพื่อที่จะรับน้ำหนักตัวนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะทำตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งนี้
ถ้าคุณพอดี
โอ้ยไม่โอ้
มันมันนั่นเด้ฝานั่นเด้ ให้มาทั้งนี้ลง
โอ้
โยกให้ขึ้น
เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะฮะลาย
ต้องดึงไป
ดูดูคล้ายๆคล้ายๆออปติมัสนะฮะ ก็ด้านบนจะมีไฟ
โก้ดึงเขาเบิ่งโก้
จะต้องใส่ไฟนะครับใส่ไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนะครับเวลา เวลารถวิ่งช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าจะบ่งบอกถึงรถสูงนะครับ โอเคนะนี่คือ อ่าท้ายของเซิ้งอีสานนะครับก็ยังเหลือสามรูด้านล่างนี่ฮะสามช่อง ยังรอ การออกแบบเพิ่มเติมนะครับ
ยกขึ้นแล้วก็เอาแนวห้องข้างนั้นขึ้นมันบ่ โก้ดึงขึ้นมันโก้
ก็ กว่าจะได้แต่ละอย่างนะก็ต้องใช้เวลาเนี่ยช่างบอกว่าทำท้ายนี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยโอ้โห กว่าจะเสร็จนี่ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ท้ายเสร็จก็ยังเหลือชุดหน้าอีกนะครับผมด้านหน้าก็ต้องไปออกแบบนะฮะทรง ทรงบัตรอีกคือเก่านะจะได้ balance กันนะครับ
วางมันโก้ พอ
นี่ครับพาชมด้านข้างอีกสักหน่อย
อีกมาอีก เอาอีก
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จคันนี้ยาวตัวถังนะผมว่าแปดเมตร ประมาณแปดเมตรนิดๆนะ เจ็ดประมาณแปดเมตร แปดเมตรสิบหรือแปดเมตรยี่ประมาณนี้ เฉพาะเวทีก็ สี่เมตรแปดสิบแล้วนะเกือบห้าเมตรนะ ครับ นี่คือเซิ้งอีสานหน่วยสองนะครับก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะฮะช่างทำงานสามคนนะครับเราก็ ทำเต็มกำลังนะฮะ พอทำได้แต่ละวันเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะไปเรื่อยๆนะไม่รีบนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายนี้ยังไม่พร้อม ตู้ก็ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวตู้ชุดหลังเหลือตู้ชุดหน้านะฮะในส่วนของระบบเสียง ก็เรื่อยๆครับไปเนาะ อาจารย์กระบะกระบะประมาณกี่เมตรอาจารย์ เฉพาะกระบะแปดเมตรถึงไหม ถึงเนาะกว่าไหม นิดๆถึงยี่ไหม อ่าประมาณแปดเมตรยี่ โอเค นี่ครับ อาจารย์สามสอบอกว่ากระบะประมาณแปดเมตรยี่สิบ เฉพาะกระบะนะครับไม่รวมหัวนะฮะ นี่ครับหัวก็ อ่ะตีช่วงหัวนะ ตีให้สองเมตรอ่ะ ก็เป็นสิบเมตรสิบเมตรยี่สิบ อ่ะเด็กชายเตอร์มาจากไหนนี่ นี่ครับ สายเหลืองคือเก่าครับผม เพราะเรารักสีเหลือง เพราะเราคือสายเหลือง <laughs> อันนี้เป็นเหลืองประกายครับผม สวยนะฮะสวยกับเหลืองตัวเก่า อ่ะ เฮ้ยใครไปขับรถวะเนี่ย ย่า บันไดสองชั้นนะครับ จะน็อตสิบหลักครับหกตัว นี่ครับชุดนี้ก็คงจะใช้ตู้เบสอยู่ที่ความสูงเจ็ดสิบครับ จะพอดี balance ใส่ได้แปดใบสิบหกดอกครับด้านหน้า นี่บันไดฮะ บันไดก็จะจะใช้ตู้เปิดธรรมดาประตูในส่วนของประตูเปิดธรรมดา ซุ้มล้อครับซุ้มล้อ ซุ้มล้อเปิดออกข้างนะครับ นี่แกพี่สามช้อนน่าจะล็อกไว้ เปิดเปิดเปิดออกข้างมาอย่างเงี้ยเวลา service ง่ายเวลายางรั่วนะเราต้องเปิดต้องใช้นะครับ เอาไว้ซ่อมบำรุง ว้า ชั้นวางเครื่องปั่น ใกล้แล้วนะฮะคันนี้ถูกใจมากเลยโอเคนะฮะ อ่ะ นี่เป็นการ จัดจัดศูนย์นะครับจัด ยังไม่ได้นะครับพอจัด ได้แล้วก็จะเชื่อมนะครับตอนนี้กำลังตั้งศูนย์ ว่าจะเอาระดับประมาณไหนนะฮะ และนี่คือ เซิ้งอีสานหน่วยสองนะครับฝากพี่น้องติดตามกันได้นะครับ ยังไม่เปิดรับงานนะครับจนว่ารถจะแล้วเสร็จนะครับ กลัวรับงานไปนี่รถเสร็จไม่ทันนี่ เสียหายหลายแสนกันเลยทีเดียว วันนี้ใครมาแอบทำอะไรนี่ฮะ ย่า <laughs> อ่าโอเคครับพี่น้องนี่คือ อ่าผลงานของอู่สามสองครับอาจารย์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากอูสามสอกันช่างด้วยนะครับผมต่อรถแห่
สนใจ ครับทำอะไรครับอาจารย์ รถแห่
สิบล้อ
สิบล้อ
สิบสองล้อครับหกล้อหรือว่าจะเป็นปิกอัพก็ได้ครับ
สิบสองล้อ ปิกอัพก็ได้ได้หมดเลย
ได้
ตามสั่ง
ครับผม
มีแบบมาทำได้หมด
ครับ
โอ้โหราคามิตรภาพ
ครับผม
บริการเป็นกันเองโอ้โหสุดยอดที่หนึ่งกับ
เป็นกันเองครับผม
อ่าอู่สามสอตั้งอยู่
อยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ บ้านบุตาโสมครับ
ชุมพลบ้านบุตะสวมตำบลเมืองบัว
ตำบลเมืองบัวครับ
ครับผมฝาก
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝาก ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อพี่น้อง
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งครับ
อยากจะสอบถามกัน
หกเก้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
อ่ะขออีกรอบหนึ่งครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่งหกเก้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
โอเคครับผมนะฮะยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับอู่สามสอพี่น้องสนใจอยากจะทำรถแห่นะฮะก็สามารถที่จะ มาต่อได้ที่นี่ครับผมหรือว่าจะสอบถามมายังผู้ใหญ่นนท์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมพามานะฮะ เพราะว่าเนี่ยฮะรับประกันเลยนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดานะครับที่สำคัญราคาบ้านๆนะฮะซอกกราบ้านเรานี่แหละ อ่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมา อ่าอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ อ๋ออารานามาเลย <laughs>